ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยสู้สุดใจดวลบราซิลนัดสุดท้ายเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ สาม นัดสุดท้ายวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามพบกับตบสาวบราซิล สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดไทยบราซิล เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง บราซิลชนะไทย สามถึงหนึ่ง เซต เนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด บราซิลชนะไทย สามถึงศูนย์ เซต เนชั่นลีก สองพันสิบเก้า วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันสิบเก้า บราซิลชนะไทย สามถึงศูนย์ เซต เนชั่นลีก สองพันสิบแปด วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันสิบแปด บราซิลชนะไทย สามถึงหนึ่ง เซต เวิลด์กรังปรี สองพันสิบเจ็ด วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด บราซิลแพ้ไทย ศูนย์ถึงสาม เซต โดยรายชื่อผู้เล่น หก คนแรกตบสาวทีมชาติไทยได้แก่โสรยาพรหมล่า อัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ ชัชชุออนโมกศรี หัตถยาบำรุงสุข หัตถยาบำรุงสุขตัวรับอิสระสุทัตตาเชื้อวูหลิง ผลการแข่งขันเป็นทางสาวบราซิลเล่นได้อย่างแข็งแกร่งเอาชนะตบสาวไทยไป สามถึงศูนย์ เซต สองห้า สองศูนย์ สองห้า หนึ่งหก สองห้า สองสาม โดยบราซิลลงสนาม สิบสอง นัดชนะ แปด แพ้ สี่ รั้งที่ ห้า ผ่านเข้ารอบสุดท้ายแน่นอนแล้วส่วนไทยผลงานสนาม สาม แพ้ สี่ นัดรวดแข่ง สิบสอง นัดชนะ สอง แพ้ สิบ มี แปด คะแนนรั้งอันดับที่ สิบสี่ สรุป แปด ทีมในรอบสุดท้าย วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม แข่งกันที่สหรัฐอเมริกา